ส่วนข่าวแรกวันนี้ค่ะ เราไปติดตามอาการของหนุ่มปอทฤษฎีนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังคงรักษาตัวอยู่ที่ห้อง CCU นะคะ ล่าสุดค่ะก็มีคำยืนยันจากผู้อำนวยการโรงพยาบาลรามาธิบดีออกมานะคะ ว่าหนุ่มปอยังไม่เสียชีวิตตามข่าวลือค่ะ
ช่วงเย็นวานนี้ว่าพระเอกหัวใจสู้ปอทฤษฎีซึ่งอยู่ในอาการโคม่าจากโรคไข้เลือดออกมานานกว่า1 เดือนเสียชีวิตแล้ว แต่รองศาสตราจารย์นายแพทย์สุรศักดิ์ลีลาอุดมลิปิผู้อำนวยการโรงพยาบาลรามาธิบดียืนยันแล้วว่าไม่เป็นความจริงค่ะและแม้ประกาศจากโรงพยาบาลฉบับที่ 17 เมื่อวานนี้จะระบุว่าหนุ่มปออาการทรุดลงเพราะปอดขวาอักเสบรุนแรงจากการติดเชื้อและมีลมรั่วในช่องเยื่อหุ้มปอดด้านซ้ายแต่ครอบครัวสหวงษ์ก็ไม่ได้ท้อใจโดยปินชวนันท์น้องชายของปอเผยว่าครอบครัวเคยกังวลเรื่องนี้อยู่แล้วเมื่อตรวจพบจริงก็ต้องสู้กันต่อไปแล้วก็ให้กำลังใจกันเช่นเคยขณะที่พี่สะใภ้โบแวนด้าที่ตกใจแล้วร้องไห้เมื่อรู้ข่าวตอนนี้ก็เข้มแข็งขึ้นแล้วค่ะ
คาดกันไว้อยู่แล้ว เพราะว่าเขาติดเชื้อมาอยู่แล้วครับกังวลตอนนี้ก็คงจะลักษณะที่เท่าเดิมครับผม ก็คือต้องทรงๆแล้วก็ต้องดูเป็นทุกชั่วโมงชั่วโมงไปโบก็คือเหมือนกันครับก็คือคนในครอบครัวให้กำลังใจกันซึ่งกันและกัน คือตอนนี้กำลังใจมันสำคัญที่สุดนะครับ
ด้านอาน้ำอ้อยสอนมนตราผู้จัดการส่วนตัวของหนุ่มปอก็เผยว่าครอบครัวตกลงใจให้หลานสาวตัวน้อยน้องมะลิเด็กหญิงภาขวัญลูกสาวของหนุ่มปอออกงานพร้อมคุณแม่โบและอาน้ำอ้อยแทนหนุ่มปอซึ่งเป็นทูต World Animal Protection หรือองค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลกในวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้ที่สยามพารากอนโดยถือว่าเป็นงานการกุศลที่หนุ่มปอตั้งใจอยากจะไปร่วมงานตั้งแต่แรกเพราะรายได้ทั้งหมดจะนำไปช่วยน้องหมาและสัตว์อื่นๆในโครงการค่ะซึ่งเมื่อวานนี้นะคะก็มีคนบันเทิงทั้งท็อปดารณีนุชที่เคยแสดงละครร่วมกับหนุ่มปอถึง 6 เรื่องเดินทางมาเยี่ยมทันทีที่รู้ข่าวว่านักแสดงรุ่นน้องอาการทรุดนอกจากนี้นางเอกร่วมช่องกรีนอัษฎาพรก็เดินทางมาเยี่ยมหนุ่มปอเช่นกันค่ะ
ยังไงก็ต้องขอส่งกำลังใจให้หนุ่มปอแข็งแรงนะฮะแล้วก็กลับมาปกติเร็วๆแล้วกันนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ